จังใด ลูกชายของเจ้าเก่งบ่
สำหรับคลิปนี้ก็สิมาเว้าเรื่องราวของบอสโจนะคะพี่น้อง สิ่งที่เห็นนะคะพี่น้อง นั่นก็คือเรื่องราวที่บอสโจเพิ่นได้ แต่งเพลง เพื่อ ถือว่าเป็นเพลงที่เข้ากับชีวิตของบอสโจนั่นเองนะคะพี่น้องก่อนอื่นต้องกล่าวคำว่าสวัสดีกับพ่อพ่อแม่แม่ FC สุผู้สุคนนะคะพี่น้อง FC สาวน้อยเพชรบ้านแพง FC หลาน้อยอุ๋งอิ๋ง FC เพชรแสงตะวัน Jo ทู นะคะพี่น้อง สำหรับข่าวมื้อนี้ก็สิมาเว้าเรื่องราวข่าวสารที่จะมาเว้าสู่กันฟังนะคะพี่น้องถือว่าเป็นการเว้าถึงนะคะ เว้าถึงเรื่องราวของบอสโจนะคะ พี่น้อง เพิ่นจะปล่อยเพลงนะคะ ในเร็วๆวันนี้นะคะ ระบุวันแล้วก็คือวันที่สิบตุลานะคะ พี่น้อง สายเลือดนักสู้นะคะ พี่น้องไอ้เพ่นเองก็มีอ่า เพลงมาฝากมาตอนเล็กน้อยนะคะ นั่นก็คือเรื่องราวของผลงานของบอสโจนะคะ ก็เป็นเรื่องเล่าวที่เพิ่นจะปล่อยเพลงในเร็วๆวันนี้นะคะได้ทำการบันทึกเสียงเป็นที่เรียบร้อยแล้วพี่น้อง นะคะ ก็คงจะเป็นเรื่องเล่าวของ เอ็ม วี อะไรยังไง เต็มสมบูรณ์แล้วล่ะนะคะ พี่น้องคาดการณ์ว่า จะปล่อยให้เร็วเร็ววันนี้นะคะอีกสี่มื้อถอยหลังประมาณนั้น ถือว่าเป็นเรื่องเล่าวที่บอสโจเพิ่นได้กลั่นกรองออกมาจากหัวใจนะคะ เป็นเนื้อหาเพลงก็อยู่ในประมาณว่า เป็นว่าสร้างความสำเร็จให้กับครอบครัวนะคะ ซึ่งเป็นถือว่าเป็นเรื่องเล่าวที่ ได้สานต่อก่อร่างสานต่อจากพ่อนะคะบอสโจคือผู้มาบริหารวง แทนพ่อนั่นเองนะคะชื่อว่าวงสาวน้อยเพชรบ้านแพง ที่พ่อกับแม่เป็นผู้ก่อตั้งขึ้นมานะคะ แล้วก็รับช่วงต่อก็คือบอสโจนั่นเองนะคะ จากเริ่มต้นที่เพิ่นเว้าเคยเว้าให้ฟังเนาะพี่น้องเนาะเพิ่นว่าบ่ได้มีอีหยังเลย ได้แต่ชื่อมาพี่น้อง บอสโจมาก็คือซ้ำกันกับ ถ้าแม่นเรื่องราวของโรงงานก็เหลือแต่เครื่องจักรเออประมาณนั้นนะคะ พี่น้อง หาว่าทุกสิ่งแนวเพิ่นมาสั่งเอาใหม่บ่ว่าจะเป็นเรื่องราวของบุคลากรโน่นนี่นั่นเพิ่มเติมเข้ามาณตอนนี้ก็ถือว่าเป็นความสำเร็จขั้นสูง ถือว่าสูงสุด ของคนคนหนึ่งสูงสุดของวงการหมอลำเลยทีเดียวนะคะ ต้องบอกว่าบอสโจ เพิ่นย่างมาถึงตรงนี้ ถือว่าเป็นที่สุดของหมอลำวงการหมอลำเมืองไทยเลยก็ว่าได้ นะคะ พี่น้อง เพราะว่าหยัง ต้องมาเบิ่งที่ เรื่องเล่าของการปรับแต่งพี่น้อง บ่ได้หมายความว่าบอสโจเพิ่นบ่ได้ปรับแต่งเด้เพิ่นปรับแต่งมาตลอดนะคะพี่น้อง ปีต่อปีนะคะจนล่าสุดมีอีหลาน้อยอุ๋งอิ๋งเขามาอยู่นำนะคะก็ถอยไปอีกสองปีนะคะพี่น้องอุ๋งอิ๋งเขามาช่วงกลางฤดูกาลนะคะพี่น้องของปีก่อนนะคะต้องบอกว่า ปีปีที่ปีนี้ก็คือหกเจ็ดเนาะพี่น้องเนาะต้องบอกว่าอีหลาน้อยเขามาหกหก หกห้านะคะพี่น้องต้องบอกว่าปลายฤดูกาลหกห้านั่นเองนะคะอีหลาน้อยเขามาก็รู้สึกว่าจะเป็นต้นปีนะคะต้นปีของพศ หกหกหก ประมาณนั้น หกหกหกห้าหกห้านะคะพี่น้อง ต้องถือว่าเป็นเรื่องเล่าที่พ่ออีหลาน้อยเขามาปุ๊บนะคะก็ถือว่าเป็นการเปลี่ยนแปลงที่เฮ็ดให้ชัดเจนขึ้นนะคะถือว่าเป็นความมุ่งหวังของบอสโจสำเร็จขึ้นมา แบบว่าแบบก้าวกระโดดนะคะพี่น้องต้องบอกว่าก้าวกระโดดนับตั้งแต่มีอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงเขามานะคะจนได้มาถึงทุกมือนี่บอกเลยว่าบอสโจได้พัฒนา ก้าวล้ำนำหน้ามาโดยตลอดนะคะพี่น้อง เพราะแต่ว่า ถือว่าเป็นการ โด่งดังของสาวน้อยเพชรบ้านแพงมาแบบ เต็มรูปแบบแล้วล่ะตอนนี้นะคะจนถึงกับว่าบอสโจสามารถขยายเป็นอีกวงหนึ่ง เพิ่มมาอีกวงหนึ่งก็คือสาวน้อยลำเพลินโชว์นะคะอันนี้คือท้าวความให้ฟังนะคะพี่น้อง แล้วก็เกิดขึ้นแล้วแล้วก็เป็นจริงแล้วนะคะ สายเลือด บอสโจคือเพิ่นบอกว่าเพิ่นเป็นสายเลือดนักสู้ก็คือมาจากพ่อสงกรานต์นะคะเป็นผู้ก่อตั้งสาวน้อยเพชรบ้านแพง ตอนนี้เพิ่นได้สามารถ นำสาวน้อยเพชรบ้านแพงมาติดอันดับหนึ่งของประเทศไทย แล้วก็ย่างไปฮอดอันดับโลกแล้วนะคะถ้าบอกว่าวงการหมอลำแล้วก็สายลำเพลินพร้อมนะคะพี่น้องบ่มีผู้ใดทอแล้วล่ะนะคะพี่น้องถือว่าเป็นเบอร์หนึ่งของโลกแล้วตอนนี้ แล้วก็เลยได้ทำการขยายเพิ่มเติมมาอีกวงหนึ่ง ถือว่าเป็นวงสาวสาวน้อยคือกันนะคะพี่น้องเป็นสาวน้อยลำเพลินโชว์ก็คือเป็นวงสองที่แตกออกจากสาวน้อย เพชรบ้านแพงนั่นเองนะคะก็ได้รับการตอบตอบรับเป็นอย่างดีนะคะพี่น้อง ก็ถือว่าเป็นเรื่องเล่าของความประสบความสำเร็จของบอสโจอีกขั้นตอนหนึ่ง แต่ตอนนี้บอกว่าเป็นช่วงเปิดฤดูกาลของวงหนึ่งนะคะเพิ่งเปิดมาใหม่ๆบาดหมาดประมาณหนึ่งสัปดาห์นะคะก็เป็นที่ตื้นตาตื้นใจของหลายผู้หลายคนที่บ่เคยพบบ่เคยพ้อ สำหรับเวทีที่มีจอ แอล อี ดี มากมายก่ายกองเสียงนะคะพี่น้องไม่ว่าจะเป็นแสงสีเสียงที่ชัดเจนนะคะ ยังกับคอนเสิร์ตยักษ์ระดับระดับโลกเลยทีเดียวนะคะหลายผู้หลายคนอยากเห็นนั่นหมายความว่าไปลงสู่สนามใด บอกว่าเต็มแน่นเอียดนะคะพี่น้องติดแต่ว่าช่วงนี้ยังมีฝนรบกวนบ้างเล็กน้อยก็เลยเฮ็ดให้ล่าช้าในการติดตั้งแน่การแสดงก็อาจจะช้าแน่ก็ถือว่าเป็นเรื่องราวของการรอคอยนะคะพี่น้อง พ่อแม่แม่ FC รอคอยอย่างขนาด นะคะหลายผู้หลายคนบอกว่าบ่มักดอก สาวนงสาวน้อยแบบนี้แบบนั้นวิพากษ์วิจารณ์กันไปต่างๆนานาแต่พอมาเห็นหน้าเวทีแล้วพี่น้องนะคะ เพิ่นบอกเลยว่า ราคาสี่แสนบ่ต้องทอนนี่คือสิ่งที่ เป็นเสียงจากผู้ที่มีชื่อเสียงผู้หนึ่งนะคะพี่น้องเพิ่นได้มาเห็นหน้าเวทีแล้ว ถ้าบอกว่าการว่าจ้างสี่แสนคะแนนเนี่ยบ่ต้องทอนเลย นะคะเอาแค่ว่ามาเห็นแสงสีซื่อๆก็คุ้มแล้ว นะคะ บอกว่าความคุ้มมันมีอยู่ในตัวอยู่แล้วพี่น้องแม่นบ่ทันได้ทำการแสดงก็ถือว่าคุ้มแล้วว่าซั่น แต่มันก็ประกอบกันเนาะพี่น้องเนาะทุกสิ่งแนวจะต้องลงตัวสำหรับบอสโจนะคะ บ่ครบบ่ชัดนะคะบ่ยอมนะคะพี่น้อง บ่ว่าจะเป็นนักแสดงแต่ละคนนะคะพี่น้องต้องอยู่ในการดูแลแบบเข้มงวดนะคะพี่น้องต้องบอกว่าทุก ทุกแผนกทุกระบบบอสโจเพิ่นจัดหนักจัดเต็มนะคะพี่น้องมีภาพมาตอนมาฝาก เรื่องราวของฉากนะคะพี่น้องสามารถที่จะเปลี่ยนไปได้ทุก ทุกฉากอยากได้ฉากแบบใด นะคะบ่ต้องไปปรับแต่งยากในปีต่อปีถ้าบอกว่าเฮ็ดแต่เก่าก่อนก็คือปีนี้ฉากแบบนี้ก็สิอยู่แบบนี้ตลอดทั้งฤดูกาล แต่บอสโจเฮ็ดขึ้นมาแล้วพี่น้องตอนนี้คือสามารถปรับแต่งไปได้เลยโดยใช้คอมพิวเตอร์ เปลี่ยนไปได้ทุกฉากพี่น้องเนาะเอามีภาพมาฝากมาตอนพร้อมนะคะพี่น้องเบิ่งได้เลยนะคะพี่น้องนะคะทั้งหมดทั้งมวลกับมาเว้าเรื่องเล่าของความสำเร็จของบอสโจนั่นเองนะคะนี่คือผลงานของสายเลือดนักสู้โดยแท้นะคะพี่น้องเอาตอนใดที่เขามารับชมก็ขอบคุณหลายๆด้วยจ้าเด้อขอบคุณสุขคนสุท่านอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้กับทางช่องเพชรแสงตะวัน Jo ทู นะคะพี่น้องพร้อมกันนี้หากว่าท่านใดได้เห็นแล้วอยากจะแสดงความคิดเห็นพูดถึงแบบใดประมาณใดคอมเมนต์เข้ามาใต้คลิปเลยพี่น้องนะคะขอบคุณสุขุมสุคนนะคะส่วนท้ายคลิปบอสโจกับวิลาน้อยก็ได้ฝากช่องให้กับแอดเพิ่นนะคะขอบคุณในความกรุณาของเพิ่นนะคะทั้งสองคนนะคะเฮงๆปังๆสุภูสุคนนะคะสวัสดีค่ะ
ค่ะอีหลาก็ขอฝากช่องเพจแสงตะวัน เอ บี เจ ในเด้อจ้าฝากกดไลค์กดแชร์และเป็นกำลังใจให้คุณแม่แหน่เด้อจ้า
แฟนๆติดตามช่องเพชรแสงตะวัน ค่ะ เอ บี ซี เอ บี จี โอ้ เอ บี จี ครับฝากกดติดตามด้วยนะครับ